สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่พบกับเน็ตทันละโก เอ้ยเน็ตปากอะไรนะ เน็ตปาก
เน็ตปากโพ
น้ำโพครับ นี่นะครับ พระของพระแท้นะครับ ทั้งหมดนะครับ ผมก็ จบลงตกลงคือจบองค์นี้ไป เดี๋ยวผมขึ้นรูปนะครับ องค์นี้นะครับ นี่องค์นี้เป็นพิมพ์กลางหน้าฝรั่ง
ใช่
แล้วก็ที่อันนี้ปิดแล้ว
ใช่ครับ
ที่เหลือก็ราคายังไม่โดนกันนะครับ ยังไม่โดนกัน
ยังไม่โดน
ถูกใจองค์นี้นะครับ เดี๋ยวผมแผนกล้องให้ชมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้ผมปิดไปแล้วนะครับ นี่นะครับพระแท้ใครสนใจมาจีบได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ จบเอาตามที่เราตกลงกันไว้ นะฮะ ตกลงกันไว้
กำลังหิวเลย ที่ไม่ใช่ข้าวอ่ะ
<laughs> หมื่นพันเงี้ย ได้ราคานี้จริงหรือ
เน็ตแล้วพี่ครับ
เน็ตสุดเลยเงี้ย ชาวบ้านเขา อันนี้ได้จากคนข้างหน้าวัดเลย
ใช่ข้างวัด
สุดแล้วนะ
สุดแล้ว
ลดสักพันได้ไหม
ไม่ใช่
<laughs> หมื่นพันนะครับ
วันนี้เติมน้ำมันไป500แล้วไม่ได้
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อันนี้ เติมน้ำมันอะไร500 กิโลเดียว จากบ้านหมู่เก้าไปวัดเนี่ย ลองนับดูก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ชมนะครับ
5
ถือว่าเป็น
8 9
องค์สวยนะครับ
ครบครับ
ครบ โอเคครับ ไปครับสวัสดีครับ
ครับ